นี่มาดูกันครับตำเกาเหลาแซลมอน หอยแครงหมูยอครับ นี้ฉ่ำๆโอ้โหครกนี้เผ็ดมาก โอ้ เสิร์ฟลูกค้าฉ่ำๆเลยครับ พี่บอยกำลังตำอะไรอยู่เห็นเต็มครกเลยนั่น ตำป่าโอ้โหก็ตักให้ดูได้ไหมพี่บอย ทำไมมันเยอะจังเลย พี่บอยแถมลูกค้าเหรอ ลูกค้าคนโปรดหรือเปล่า โอ้โหเยอะอะไรเบอร์นั้น ดูดูดูทุกคนดู
พริกฉันหาย พริกฉันหายเธอเลยไม่ได้ตำนะบอยขอตำไปเลย
เอาพริกหายไปไหน <laughs> อุ้ยเยอะจริงนะน่ะ ป๊าดโอ้โห เป็นภูเขาป่ะ
พี่บอยเป็นเห็นสาว
พี่บอยตำ พี่บอยตำเสิร์ฟสาวแน่เลยเนี่ย อันนี้ตำอะไรครับ
ตำปลาร้า
ตำปลาร้านะครับอ่ะมาดูเมนู basic basic ของเรากันบ้างนะครับตำปลาร้า มามะเขือเทศครับถั่วฝักยาวมะนาวโยนครับ แล้วก็จะเป็นเส้นมะละกอ อ่ะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบมา มีลูกค้าเม้นต์มาว่าอยากเห็นพี่นัทแบบแรดๆค่ะแรดๆค่ะอะไรเงี้ย
อ๋อ เล่นไม่ได้
<laughs> แรดไม่ได้ติดลิขสิทธิ์เหรอ
เห็นลิขสิทธิ์
งั้นเราก็ต้องมีท่าประจำเราบ้างแล้วล่ะ นะ อันนี้คือส้มตำปลาร้าเผ็ดๆนะครับพริกแห้งโอเค โอ้ทางนี้ตำปลาร้าทางนี้ก็จะเป็นตำไทย
ยอมไม่ร้าเพิ่มเส้น
ตำไทยกุ้งหมูยอนะครับ มาดูกัน
รับรองไม่เค็ม
ครับผม นี่จะเป็นพริกแบบน้อยๆนะครับพอดีพอดี
ไม่น้อยเท่าไหร่นะ
อืม
ก็ปกติตำไทย
อ๋อเป็นปกติ
ถ้าตำก็เหลาถ้าเหลาเนี่ยมันจะเผ็ด
อืม
ถ้าเป็นตำข้าวโพดตำอะไรมันจะไม่ค่อยเผ็ด
ไม่ค่อยเผ็ดเพราะว่าแบบรสชาติมันออกหวานเปรี้ยวเนาะตำไทย
ใช่
มา ถั่วฝักยาวมะนาวโยนแล้วก็มะเขือเทศนะครับ ตำไทยลูกค้าท่านนี้ก็จะใส่กุ้งสดนะครับแล้วก็ใส่หมูยอนะครับ นี่ นี่ตำไทยเราก็จะมีกุ้งแห้งนะครับแล้วก็ใส่ถั่วด้วย โรยมะละกอลงไป นี่ฉ่ำๆเลยครับตำไทย นี่ครับ
ไม่เลย
ทานนี่กลับบ้านครับ
นี่ครับผม
มาครับพร้อมเสิร์ฟจ้า เมนูตำไทยกุ้งสดหมูยออร่อยอร่อยแซ่บๆที่ร้านเจ๊ต๊อกแต๊กแวะมาทานกันได้นะครับ โอเค มาครับมาดูตำต่อไปกันนะครับอันนี้ตำอะไรอยู่ครับ ตำกุ้งสดหมูยอนะครับ ผงขาวๆนี่อะไรอ่ะพี่
ของวิเศษ
ผงวิเศษ น้ำตาลทรายหรือเปล่า ใส่น้ำปลาร้า2 ทัพพีนะครับ น้ำมะนาวครับ โคเลโคเลก่อนเนาะอันนี้ให้น้ำตาลละลาย จากนั้นก็ชิมนะครับ
อร่อยมาก
อร่อยเวอร์เค็มไหมเค็มไหม
เค็มมากๆ
เค็มมากๆคนอะไรแกงตัวเองก็เป็น โหพี่บอยนี่ตำทีนี่คือแบบเป็นภูเขาเลยอ่ะ <coughs> มาดูกันครับอันนี้เป็นตำกุ้งสดหมูยอนะครับนี่ ฉ่ำแค่ไหนดูเอา เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเกาเหลากุ้งสดหมูยอร้านเจ๊ต๊อกแต๊กครับ
Signature ของร้าน